นายอานนท์หรือว่าดำกลิ่นแก้วหัวหน้ากลุ่มสิงห์ดำกาดกปปสเวทีแจ้งวัฒนะผู้ต้องหาตามหมายจับคดีปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธปืนหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตถูกตำรวจนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะโดยมีครอบครัวผู้เสียหายเข้าร่วมฟังด้วย สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะนายอานนท์พร้อมพวกได้กระทำการถือปืนเข้าแสดงพฤติกรรมข่มขู่ตำรวจที่ดูแลความสงบอยู่รอบพื้นที่ชุมนุมและได้ดึงปืนขนาด จุดสามห้าเจ็ด ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของตำรวจนายหนึ่งไปและหลบหนีหลังก่อเหตุ จากนั้นมีพยานระบุว่าอาจเกี่ยวข้องกับคดีทำร้ายร่างกายพันเอกวิทวัฒน์วัฒนกุลรองผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์สำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหารกองบัญชาการกองทัพไทยแต่ว่านายอานนท์ยังปฏิเสธ นายอานนท์นะคะหลบหนีไปอยู่ที่วัดอ้อมน้อยและไปถูกจับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนที่ถูกจับมาดำเนินคดีนายอานนท์ยังเป็นหนึ่งใน สามสิบสาม คนนะคะที่ทางคสช.มีคำสั่งให้มารายงานตัวแต่ว่าได้ฝ่าฝืนคำสั่งค่ะ